เช้านี้อากาศดีเป็นวันที่สดใส สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ลีดองเฮกับข้าวแม่ลี วันนี้เรามาหาเพื่อน โดยที่ไม่บอกเขาว่าเราจะมานะครับ กำลังนอนอยู่เลย
ความกล้วยอะไร ฮะ ไหน มึงมีทีตัวที่ไหนวะ เหี้ยไปก็ไม่มีตัว
ไปไปสั่งข้าวแล้ว ฮะ เอาข้าวอะไร
และนี่คือไต่นิด แห่งลุ่มแม่น้ำบางปะกง วันนี้เขาจะพาเราไปล่ามอนสเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจกิจกรรมตกปลาตกกุ้ง เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ที่ข้อความข้างล่างนะครับ ติดต่อเข้าไปได้
ถ่ายวีดีโอตกน้ำมา
ที่นี่คือแม่น้ำบางปะกง แม่น้ำบางปะกงนี้เป็นแม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และชลบุรี วันนี้ไต่นิดเพื่อนผม จะพาไปตกกุ้งโดยเฉพาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเป้าหมายแรก เรามาดูบรรยากาศ แม่น้ำบางปะกงกัน วันนี้มีหลายเป้าหมายเลยนะครับ ที่เราจะไปตกกุ้งกันในวันนี้
อย่าบังอย่าบัง
เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่เกาะนกแห่งนี้ถูกทิ้งร้างโดยไม่มีผู้ใดหรือหน่วยงานใด เข้าไปปรับปรุง เกาะนกตั้งอยู่กลางปากแม่น้ำบางปะกง เป็นเกาะที่มีป่าชายเลนที่สำคัญและอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ตั้งอยู่บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ จึงคลาคล่ำไปด้วยพันไม้และสัตว์นานาชนิดกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์
ปลูกเสาไหนวะ ตรงสลิงอะเหรอ เนี่ยนะ มีหน้ากูติดไปกูฟ้องด้วยพรบคอมนะ
เบาๆดิเฮีย
อุ๊ยมึงก็ไปตัดไปตัดเสียงเอาไม่ได้ไง
ไอ้สัส
เหี้ยตกเป็นเด็กน้อยเลย
ทำเราอ่ะ
ห้าร้อยกว่าคน
อืม
ติดตามอ่ะ เอ้ยแปดร้อยกว่าคนแล้ว
เด็ดแค่น้ำเบากว่าข้างนอกอีกอะข้างในอีกอะ
เออ
เอาเรื่อง นี่ตักหมูไม่เหนียวเลยเว้ย
ว่ามันข่าวกว่าจีนะเว้ย
เอากว่าเยอะ
เออ ว่ามันข่าวกว่าจี จีไม่ข่าว แต่อย่างตวงเว้ย โดน
เอาติดอะไรอ่ะ
โถ่เอ้ย
มันใช่อ่ะเฮ้ยไอ้ตัวเล็กกว่าตัวเล็กใหญ่นี่ ไม่ได้ อุ้ยยี่มันกินพันโยกเลยเฮีย เออมันต้องงี้ ไม่ใช่มานั่งงงนั่งเหงา หลุดไปสองตัวเนี่ย เจอหลุมเจอหลุม
เอ้า
เจอหลุม มันอะไรก็จะหนีบกูไอ้ ไอ้เหี้ยเด็กกว่ากูเนาะ
ได้สองตัวแล้วครับ
กูจะใส่แล้วเนี่ย
เล็กของ เล็กของกูอีกกูใหญ่กว่านี้
ไอ้นี่เลยจับมีไม่เลย
โอ้ยเกือบแล้วแม่ ไอ้ตัวนั้นกูใหญ่กว่านี้ไม่ต้องคุยหรอก
ได้แล้วครับอีกตัวหนึ่ง
เอาเข้ามาดิ มึงไม่เอาเข้ามาแล้วทิ้ง
อืม
เหี้ย
เอาแล้ว
นี่ครับไตตกได้เองนะฮะอันนี้ไตอะไรครับเนี่ยขอโปรโมทหน่อย ไตนิดครับ
นิดหน่อย
โชว์นะฮะ
ลูกกุ้ง
ตอนนี้เรารู้สึกว่ากุ้งเริ่มจะห่างตัว ได้เวลาเปลี่ยนเป้าหมายอีกรอบหนึ่ง
อุ้ยสวยมาก แล้วก็ตกได้ด้วย น่าจะปีนได้นะเว้ยพอดีนะเว้ย น่าจะปีนได้พอดีนะ น่าจะ ฮะ
บ้า กุ้งว่ะ
วิ่ง ไหนโชว์หน่อยสิไต เออโอเค
เอาใคร ใครช่าง นี่
ดูนะครับวันนี้เราได้กี่ตัว มีตัวนี้นะครับที่สำคัญ มีไข่ ตัวนี้ที่สำคัญมีไข่ ไข่แดงด้วยผมไม่เอา ปล่อยไป
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องลีดองเฮกับข้าวแม่ลีด้วยครับ
เรามาดู สี่ตัวนะครับ และตอนนี้เราก็ได้เวลากลับกันแล้วครับ